สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง muaizy story แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเรามาแกะกล่องรีวิวนะคะ นอกสถานที่นะคะ ทุกคนก็เอากล่องมารีวิวด้วยเนาะเป็นกล่องกระเป๋านะคะ จากแบรนด์ Penne Culture นะคะ ทุกคนนี่คือแบบเขามาเป็นกล่องแบบแบรนด์เขาเลยนะทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็คือโลโก้แบรนด์เขา เดี๋ยวขอแกะก่อน อันนี้คือไม่ได้แกะเลยนะทุกคนก็คือ เราจะมาธุระอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบเอาขึ้นมาด้วย เอามาแกะด้วยเลยเนาะเพราะว่าจะเอามาใช้ด้วยแหละ เดี๋ยวขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน ค่อนข้างลำบากนิดนึง นี่ทุกคนเขามีอันนี้ด้วยมีข้อความด้วย All you need is love นะคะทุกคน Penne Culture ข้างในก็เป็นแบบนี้ นี่แล้วเขามีถุงผ้ามาให้ด้วยทุกคน ว้าวมาก อันนี้คือกล่องนะคะ ข้างในกล่องไม่มีอะไรละ แล้วก็มีถุงผ้า หนึ่งชั้นมาให้ด้วยละอันนี้คืออะไร อ๋อ นี่นะคะทุกคน ถุงผ้าแบบ เป็นหูแบบนี้เลย นี่ แล้วก็สกรีน Penne Culture เหมือนกันนะคะ แกะกันทุกคน อุ้ยทุกคนแบบน่ารักมากดู โอ้ my god นี่ทุกคนอันนี้นะคะ เราสั่งเป็นรุ่น Fluffy <laughs> ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นรุ่นแบบ รุ่นขนนะคะ ทุกคนโอเค แล้วก็ในถุงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบเอาไว้เก็บกระเป๋าได้เนาะเขาแถมมาให้นะคะ ทุกคนตัวกระเป๋าเขานะคะ มันจะเป็นทรงแบบตั้งอันเนี้ยตรงเนี้ยคือแบบมันแข็งเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาเราแบบไม่ถือใช่ไหมมันก็จะตั้งแบบนี้เลย แล้วขนนะ อันนี้พูดถึง กระเป๋านะคะ ตรงขนก็คือไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นนะทุกคน มันก็เป็นขนๆเฉยๆนะคะ แต่แบบtexture มันอะไรก็โอเคนะคะ แล้วก็ อุ้ยแล้วก็ซิปแบบลื่นมากทุกคน ซิปไม่ฝืดนะ ซิปลื่นมาก ข้างในนะคะ นี่อันนี้คือแบบเขาแถมให้เนาะ เป็นแบบ กระเป๋าแบบคล้ายๆกระเป๋าสตางค์ปะเก็บเหรียญนะคะ เอาไว้ห้อยแบบข้างๆกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวเราแกะกันนะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นถุงส่งมาให้ กระดาษ นี่นะคะเอาออก ข้างในจะเป็นสีเหลืองนะ ถ้าเป็นแบบกระเป๋าสีครีมนะคะ เขาจะด้านในจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ มองไม่เห็น <laughs> นี่นะคะ ข้างในจะเป็นสีเหลืองแบบเหลืองเลยนะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ ตรงนี้เนาะว่า Penne Culture เนาะ ก็การตัดเย็บก็ถือว่าโอเคนะทุกคนแบบละเอียดอยู่นะคะ นี่แล้วข้างในก็คือเป็นผ้าแบบเนี้ย ผ้ากำมะหยี่ปะนี่นะคะ โอเคเลยนะ ชอบตรงซิปเขาอะแบบลื่นมากทุกคน แล้วก็กระเป๋าก็ถือว่าเป็นทรงดีนะ ทรงโอเคเลยนะคะ เวลาสะพายก็สะพายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันนะคะทุกคนที่เขาแถมให้ นี่นะคะทุกคนเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้แล้วก็ เป็นแบบกระดุมข้างในก็แบบเอาไว้ใส่พวกแบบเหรียญอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่คาดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะแบบเอาห้อยแบบห้อยน่ารักน่ารักเนาะให้มันแบบมี detail อะไรอย่างนี้ก็พอแล้วก็ตรงที่ห้อยตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ห้อยเห็นเขาเอาห้อยตรงไหนกันนะ น่าจะห้อยตรงนี้นะคะทุกคนตรงที่เป็นซิปปะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเอามาห้อยตรงที่เป็นซิปเขานะคะมันก็จะประมาณนี้น่าจะใส่ถูกนะทุกคนหรือว่าแบบแล้วแต่เนาะว่าเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะนี่มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ นี่นะคะ ห้อยแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ คือเราชอบอย่างหนึ่งก็คือแบบห่วงตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะทุกคนเวลาแบบเราสะพายอะ เนี้ย คือมันแบบมันกว้าง แล้วคือแบบทุกคนคือมันน่าจะใส่ของได้เยอะมากเพราะว่าช่องเขาแบบขยายได้อีกอะ เนี่ยคือมันแบบขยายได้เยอะนะทุกคนแล้วก็ทรงมันเป็นผ้าเนาะมันก็จะแบบ ยัดของได้แน่นเลยนะ อันนี้นะคะเราซื้อมาในราคาประมาณ 1,800 กว่าบาทเนาะเพราะว่ามันมีโค้ดส่วนลดใน Shopee นะคะอันนี้คือซื้อใน Shopee มานะเป็นของแบรนด์เขาเลยนะคะเป็น ร้านของแบรนด์เขาโดยตรงเลยเนาะนี่นะคะเป็นแบรนด์ไทยนะคะทุกคนของ Penne Culture นะคะก็คือเราเห็นแบบว่ารีวิวสักพักแล้วล่ะแล้วก็รุ่นเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะหาซื้อยากเพราะว่าเหมือนแบบมันหมดอะทั้งใน Lazada Shopee แล้วก็ในอะไรนะ IG เขานะคะก็คือแบบรุ่นเนี้ยคือหมดนะคะ <laughs> ก็คือแบบหมดทุกสีเลยก็แบบ ไม่ได้ซื้อเลยเนาะก็ช่วงนั้นก็คือแบบหาของไม่ได้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็คือเขาเหมือนเขากลับมาผลิตปะรุ่นนี้นะคะก็เลยแบบทันซื้อเนาะแล้วก็ของก็ยังมีอยู่นะทุกคนแล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะเราก็ตอนแรกลังเลแบบเอาสีไหนดีระหว่างแบบสีม่วงกับสีนี้นะคะก็เลยแบบเอาสีนี้ละกันเพราะว่าแบบมันก็เข้าได้ทุกชุดนะคะทุกคนก็คือแบบใช้งานง่ายเนาะสว่างๆนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใส่ของดูก่อนนะทุกคนว่าแบบใส่ของได้เยอะไหมนะคะในกระเป๋าเรากระเป๋าเก่าเรานะเดี๋ยวจะย้ายมาใส่ในนี้ดูนะคะ เนี่ยทุกคนก็คือเอามาย้ายมาใส่แล้วจะมีแบบเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะที่แบบพกไปข้างนอกเนาะแล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะแล้วก็โทรศัพท์ก็คืออัดคลิปอยู่นะทุกคนก็เลยไม่ได้เอามาใส่นะคะแต่แบบที่พื้นที่ก็คือเหลือเยอะมาก คือยังโล่งอยู่เลยนะทุกคนแล้วก็แบบดูความ detail โลโก้ตรงนี้นะคะก็คือแบบเป็นสีทองเล่นแสงด้วยแล้วก็น้องมินิตรงนี้ ค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจนะคะน้องPenne Culture นะคะ เดี๋ยวมันจะแปะลิงก์ให้นะคะ ก็คือซื้อใน Shopee จะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะทุกคน คือเหมือนเขาจะ มีโค้ดส่วนลดอีก 50 บาทนะคะ ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะทุกคน ก็รีบไปใช้กันนะ ใครที่แบบมองหากระเป๋าแบบขนนุ่มฟูๆแบบนี้นะคะ ก็ไปซื้อกันได้ อันนี้ก็คือแบบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะแบบแบรนด์ไทยนะคะทำออกมาแบบได้น่ารักมากๆเลยนะทุกคน ค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะเหมือนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมือนจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย